สวัสดีครับในเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 26 ข้อ 17 ถึงข้อ 20 พระคำได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่เข้ายุ่งการทะเลาะวิวาท ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเขาเองก็เป็นคนจับหูสุนัขตัวที่กำลังผ่านไปคนที่ล่อลวง เพื่อนบ้านของเขาและกล่าวว่าข้าล้อเล่นเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับคนบ้าที่โยนดุ้นไฟลูกธนูและความ ตายออกไป เพราะขาด ฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนไม่มีคนซุบซิบการทะเลาะวิวาทก็หยุดไปเอเมนครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาย้ำเตือนในชีวิตของเราในเช้าวันใหม่ ที่บอกกับเราในการที่จะการดำเนินชีวิตที่จะพึ่งพาพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ การที่จะพูดสิ่งไหนสิ่งใดเราให้เราที่จะหยุดคิดก่อนที่เราจะพูดเพราะว่าพระองค์ ถ้าเราพูดในทางที่ เป็นบวก พระองค์ก็จะทรงรับรองในสิ่งนั้นคือพูดดีคิดดีทำดีในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังพระเจ้าเราจะมาอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ให้พระองค์ทรงชำระเราในเช้าวันนี้ด้วยกัน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์สรรเสริญการทรงสร้างของพระองค์ลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์ ที่ประทานชีวิตและลมหายใจให้กับพระองค์ในเช้าวันใหม่ที่ข้าพระองค์จะไม่เหมือนเดิมข้าพระองค์จะได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกยังมีความผิดบาปหลงเหลืออยู่ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างลูกออกไปด้วย พระโลหิตของพระองค์ในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังและก็ขอใช้ข้าพระองค์ในงานพันธกิจของพระองค์ให้มากขึ้นกว่าเดิมขอถ่อมใจขอยอมรับและก็เชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าทุกบททุกตอนล้วนแล้วที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้า วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายอวยพระพร พี่น้องทุกคนที่ทำกิจการงานหรืองานรับใช้หรือว่า ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอพระองค์ทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเขาและเข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปเปลี่ยนแปลงท่าทีของเขาที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้าขออวยพระพรในการเดินทางทุกคนที่เดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ด้วยฤทธิ์เดชพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน